เขาจะตายแล้วทำไมมึงไม่เตะให้เขาตายคนเดียวมึงเป็นไร
อืม
ไม่ใช่เตะเตะเขาอ่ะแขนเขาให้นะมึงชี้ให้กรรมการทำไม
อืมแล้วอ่ะแล้วไปชี้อ่า เออแม่บอกชี้ทำไม
ถ้ายกสามมึงไม่ได้ให้เขานะนะสี่ห้าเสร็จเขาบอกได้แค่นั้นแหละ
อืมต้องแก้ต้องแก้ไขเนาะแม่เนาะต้องแก้ไขเนาะ
แก้ไขดิชี้ทำไมกรรมการเขาเห็นเขาก็จับเอง
เออ ครับคือเอาเอาเลยเนาะแม่เนาะ
เออ
เออใส่เลยน็อกน็อกได้น็อกเลย
อย่าเหลิง วันนี้เองชนะ อย่าเหลิง
นี่แม่แอนแม่แอนนะครับ
เข้าใจไหมอย่าเหลิง
ก็
หยุดทายา
เป็น
กลับเข้าค่าย
ครับ
โอกาสมีขวาไว้ เข้าใจเปล่าไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วเหลิง
สิ่ง ครับนี่คือสิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับ
เหนือฟ้ายังมีฟ้าลูกเข้าใจเปล่าเออนั่นแหละ
เนี่ยคือคือต้องแก้ไขเนาะแม่เนาะ
มันต้องแก้ไขอยู่แล้วมึงจะไปชี้อะไรอ่ะ
วิญญาณเพชฌฆาตต้องมีนะแม่
มึงชี้ทำไมกูนั่งด่ากับพี่หวังอยู่เนี่ย
<laughs> เรามาชี้เตะเลยจนกว่ามันจะทิ้งตัวจนกว่ามันจะยอมนุ่น นะครับนี่ก็เป็นแม่แอนนะครับก็คือติติงเพื่อแก้ไขนะ
มันต้องมันต้องแก้ไขมึงไม่ต้องไปชี้เดี๋ยวกรรมการจับเอง
เออ อ๋อเดี๋ยว
น้ำส้มมีเปิด